สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูโอในวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นวันแรกของสัปดาห์นี้เลย แล้วก็เป็นสัปดาห์วันแม่แห่งชาติด้วยนะคะ อ่า วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องบ้านแสนสุขค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องบ้าน เราไปฟังเพลงบ้านกันก่อนเลยค่ะเด็กๆ
บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกันเราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องมันช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกัน เราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องมันช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ
ค่ะเด็กๆ เราฟังเพลงบ้านกันไปแล้ว ทีนี้เราจะมาท่องคำคล้องจอง นี่คือบ้านกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่า เอามือวางไว้บนตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ พวกหนูไม่ดื้อไม่ซน เพราะหนูทุกคนนั้นเป็นเด็กดี อ่า พร้อมแล้วนะคะ ครูขอมือสองข้างเลยค่ะ มือหนูอยู่ไหน อ่า ทำแบบนี้ อ่า ทำแบบนี้นะคะ แล้วเอานิ้วโป้งชนกัน เด็กๆจะได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ อ่า พูดตามครูโอนะ นี่คือบ้าน อ่าพูดเลยลูก นี่คือบ้าน ต่อไปนะคะท่าแรกนะ ต่อไป ทำมือแบบนี้ เอาปลายนิ้วนิ้วกลางชนกันนะคะ ทำเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ นี่คือหลังคา พูดตามพร้อมกันเลยลูก นี่คือหลังคา อ่า เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ต่อไปลูก เอามือชนกันแบบนี้นะคะ เปิดออกไปเลยลูก อ่า ชนแบบนี้ เหมือนเราจะเอนะคะ ชนแบบนี้ แล้วพูดว่า เปิดประตูเข้ามา อีกครั้งนะคะ เปิดประตูเข้ามา อ่า ได้ไหมคะ ต่อไปนะคะ เจอผู้คนมากมาย ทำมือแบบนี้ลูก เจอผู้คนมากมายเยอะมาก ยุบยับ <laughs> เจอผู้คนมากมายนะคะ ต่อไป เอามือวางนี้คะ ขนานกับลำตัวแบบนี้นะคะ ชูสองนิ้ว แล้วแตะไปที่ฝ่ามือของเรา เดินเข้าไปข้างในนะคะ เดินจากปลายนิ้วนะคะ เข้าไปข้างใน อ่า ได้ไหมคะ อ่าเอามือลงข้างเดิมนะคะ เอามือลง ชี้ลงพื้นค่ะ ปลายนิ้วชี้ลงพื้น หรือชี้ลงที่ตักเรานะคะ แล้วก็อีกมือนึง ชูสองนิ้วเหมือนเหมือนเดิมนะคะ เห็นคนไต่บันได อ่ะ อีกรอบนะคะ เห็นคนไต่บันได ต่อไปลูกท่าต่อไป เอามือชนกันเหมือนเดิมนะคะ แง้มประตู แง้มนิดเดียวเหมือนเราแอบดู แอะอย่างเงี้ย แง้มประตูเข้าไป เห็นคน สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะเด็กๆ ทำได้ไหมคะ ลองใหม่ไหม สนุกไหมคะ อ่า ลองฝึกสมาธิตัวเองดูนะ เดี๋ยวท่องทุกวันเลยจะเด็กจะได้ทำได้นะคะ อ่ะ เอาใหม่นะ ทีนี้จะเร็วขึ้นนิดนึง ไปเรื่อยๆเลยนะลูกนะ มือขึ้นมาแบบนี้ นี่คือบ้าน นี่คือหลังคา เปิดประตูเข้ามา เจอผู้คนมากมาย เดินเข้าไปข้างใน เห็นคนไต่บันได แง้มประตูเข้าไป เห็นคนสวัสดี อ่า ได้ไหมคะ อ่า ตบมือให้ตัวเองดังๆเลย อ่า เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆ ค่ะเด็กๆ เรามาต่อความหมายและประโยชน์ของบ้านกันนะคะ ความหมายของบ้านก็คือ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยที่ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และเป็นที่ที่ให้ความรักความอบอุ่นของทุกคนในครอบครัวแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ค่ะ ส่วนประโยชน์ของบ้านก็คือในแต่ละห้องภายในบ้านของเราก็จะมีแต่ละห้องตั้งแต่ห้องนอน ห้องอะไรคะ ห้องนอน ห้องครัว ห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ห้องน้ำเป็นต้น สี่ห้องหลักๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องแรกกันเลยค่ะ ค่ะ ห้องแรกที่เราจะมาดูกันนะคะ นั่นก็คือห้องนอน ศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้ก็คือ bedroom bedroom ห้องนอนค่ะ ห้องนอน เราก็ต้องใช้สำหรับการ อะไรคะลูก นอน ใช่แล้ว ไว้สำหรับการนอน การพักผ่อนนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตและแข็งแรง เด็กๆต้องนอนให้เป็นเวลานะคะ อย่านอนดึกจนเกินไป สามทุ่มก็พอแล้วนะลูกนะ อย่าดึกมากกว่านี้ เพราะเรากำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโตนะคะ ต้องนอนให้เร็ว อย่านอนดึกจนเกินไป เพราะจะทำให้ร่างกายของเราอ่อนเพลียได้นะคะเด็ก อ่า ต่อไปเป็นห้องรับแขกนะคะ ศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ living room living room หรือเด็กๆจะเรียกว่าห้องนั่งเล่นก็ได้นะคะ เพราะห้องนี้ส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น การดูโทรทัศน์ การนั่งคุยเล่น ทำกิจกรรม ในห้องนั่งเล่นของเด็กๆ หรือห้องรับแขกนะคะ รวมถึงเป็นห้องที่สำหรับรับใครคะ เวลาคุณพ่อคุณแม่มีเพื่อนมา ก็จะมานั่งกันที่ห้องนี้นะคะ อ่า นี่ก็คือห้องรับแขกค่ะ ค่ะ ต่อไปห้องน้ำค่ะเด็กๆ ห้องน้ำ ศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้คือ bathroom bathroom ห้องน้ำเป็นห้องที่เราใช้ทำกิจวัตรประจำวัน ชำระร่างกายให้สะอาด ตั้งแต่อะไรคะลูก อาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟัน ทำธุระส่วนตัวใช่ไหมคะ การขับถ่ายนั่นเอง และเราก็จะต้องรักษาความสะอาดห้องนี้ให้มากที่สุดด้วยนะคะ เพราะว่าจะต้องทำให้ห้องน้ำสะอาด ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ ต้องเป็นห้องน้ำที่หอมสดชื่นนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาต่อการบ้านของเราวันนี้นะคะ การบ้านของเราวันนี้มีสองอย่างนะคะ อย่างที่หนึ่งคือให้เด็กๆระบายสีรูปบ้านนะคะอ่ามาดูใบงานรูปบ้านกันเลยค่ะอ่าศัพท์ภาษาอังกฤษบ้าน house house บ้านอ่าเด็กๆระบายสีให้สวยเลยนะคะ เอาให้แบบระบายออกมาแล้วสวยน่าอยู่เลย ต่อไปนะคะ ใบงานอันที่สองครูโอพูดเรื่องห้องต่างๆภายในบ้านแล้วอ่าครูโอจะให้เด็กๆเป็นนักสำรวจนะคะ วันนี้ให้เด็กๆไปสำรวจห้องต่างๆภายในบ้าน และเด็กๆก็ถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วก็เด็กๆก็ชอบห้องไหนมากที่สุด เด็กๆหยุดที่ห้องนั้นเลย แล้วถ่ายรูปมาให้ครูโอดู ถ่ายคลิปก็ได้นะคะ แล้วอธิบายว่าห้องนี้คือห้องอะไร เช่น เด็กๆไปหยุดที่ห้องนอน เด็กๆก็อาจจะอยู่ที่ห้องนอนทำท่านอนหลับก็ได้ แล้วก็บอกครูโอว่า ห้องนี้คือห้องนอนของน้อง จุดๆๆว่าไป ใช้สำหรับนอนหลับพักผ่อน ศัพท์ภาษาอังกฤษถ้าใครจำที่ครูโอสอนได้ พูดด้วยนะคะ ห้องนอนพูดว่าอะไรคะอ่าเก่งมากเลย อะไรคะ bedroom อ่าเก่งมากเลย แล้วครูโอจะรอฟัง จะรอชม ผลงานของเด็กๆนะคะ ถ่ายคลิปมาส่งครูโอด้วยนะคะ ส่วนการบ้านนะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องมาส่งที่โรงเรียนนะคะ ช่วงนี้ครูโออนุญาตให้คุณพ่อคุณแม่ส่งทางไลน์อย่างเดียวเลยนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะลูก